สวัสดีค่ะ รามินนะคะ
สวัสดีครับซีวิวครับ
แอดมิน The Skinner
ได้แล้ว
ตอนนี้เราจะมาจับฉลากของกิจกรรมเจอปั๊บรับเลยนะคะ ที่เป็นแจกเสื้อ
เสื้อ
League of Legends ตัวสีดำๆนะคะ
นี่เขาปกใส่ปกเลย
ใช่แล้วไปดูเลยอ่ะยึงไปแล้วนะคะบอยบอยที่วันนั้นเล่นทวิตแล้วเจอกัน
คือแรก
ครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ลูกค้าไปพอดีนะฮะ
ดูเข้าไปพอดีนะคะ ก็ต่อเลยมา
ลูกค้าทานกาแฟเสร็จพอดี นี่ฮะพับอยู่พับอยู่พับอยู่ใส่กล่องใส่กล่องนี่ใส่อุ้ยกระจายนี่ใส่กล่อง
อุ้ย ไม่ค่อยสบายนะคะวันนี้
ใส่กล่อง5 บาท5 บาท
5 บาท5 บาท5 บาท
ได้ 5 บาทมาด้วยนะ
ก็เมื่อกี้เนี่ยหน้าสถานที่นะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านโมบิกไวนะคะโฆษณานิดนึง
ใส่แล้วมาวีไว้แล้วเหลี่ยมไม่เกี่ยวกัน
มาแล้ว
5 บาท5 บาทนะ
ก็ขอบคุณที่ให้ยืมสถานที่นะคะ
มีถีบมาเมื่อกี้ ไม่ได้ยืมอ่ะ
<coughs> ใช้
ค่าเสื้อซื้อเสื้อ ซื้อเสื้อ
5 บาท นะฮะ5 บาทเมื่อกี้ได้ถีบจากลูกค้าคนเมื่อกี้มา
อ้าวทิปเหรอ
เออสิเดี๋ยวพี่จะเอาไปอ่ะ5 บาทเอฟ
คนที่สอง
เอาที่สองนะคะแอนนะคะก็
แอน
คนนี้เป็นแฟนคลับจากพัทยานะคะว่าเขามินถ่ายรูปที่อยู่งาน
คิว
TGX คนแรกเลยวันนี้ปลื้มมาก
ได้แล้ว
ไปคนต่อไป ทัก ตึ๊ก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 อะไรนี่แหละ
ทักซิโด
ก็เจอกันในเกมคนนี้
ได้แล้วนะฮะคนที่สี่ก็
โสพล FC นะคะ มาจากพัทยาเช่นกัน
ได้แล้วนะฮะ
แล้วถ่ายรูป ตอนเนิร์ดอาคาลีนะคะพอดีไม่ค่อยสบาย
ครับผม
<laughs> โทษทีนะคะ
คนที่ห้า
ต่อไป แองเจิลซามานะคะ ได้กดกิจกรรมแชร์ของวิทอโฮลิก
ถูกต้องนะฮะและคนที่หก
นางฟ้าซาตานนะคะ กดแชร์จากกิจกรรมวิทอโฮลิกเช่นกันนะคะ
ได้แล้วนะฮะและคนที่เจ็ดก็คือบอล
บอยอีอีอุคริอุคริไลไล อะไรไม่รู้
อะไรของแม่งวะเนี่ย นะฮะตั้ง
<laughs> กดแชร์จากกิจกรรมวิทอโฮลิกนะคะ
นั่งมัน
ก็วันต่อไปก็คือ Crush เจอกันตอนเล่
crush
นแล้วอยู่ทีมเดียวกันอยู่ดีเขาก็ทักมาว่าเฮ้ยราเมงหรือเปล่า
crush crush เฮ้ยคนที่เจ็ดเลยเอายัง
<laughs> เราก็เลยบอกไม่ใช่เราชื่อรามวย
นี่คนที่เจ็ดนะฮะ
ผิดฟัง
เคแบงค์นะฮะไม่ใช่
เก็บแบงพง
อุ้ย
ต่อไปนะคุณ คันจรัตอะไรเนี่ยแหละตึ๊ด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 
เอา
ก็ใช้รูปดิเพย์เป็นอารีนะคะจำได้
อาลี่ ใช่ที่นมแดงๆเอ๊ะเสื้อแดงๆ
เสื้อแดงๆต่อไปคุณทิซซี่นะคะ
นะฮะ อันนี้ ทิฟฟี่ฮะ
เล่นเจอ
เป็นญาติกับทิฟฟี่
ทิฟฟี่พอง ต่อไปนะคะชายุทธ
อายุธ
น้องบอสนะคะ
เข้าไปใกล้ๆดิเข้าไปใกล้ๆ นี่
น้องบอสของเราเองที่ มักจะเอาโค้ดเอาอะไรมาแจกให้บ่อยๆนะคะอย่างเช่นกิจกรรม K9 กับ โดต้า2นะคะที่เอามาแจกกัน
แล้วสรุปเติมได้ปะเคนาย
จำได้ค่ะ K9
คนที่เกือบรองสุดท้ายนะฮะ
ไอ
คุณไอซ์ใช่หรือเปล่าวะ
อะไรเนี่ยแหละ
IZIC นะฮะไอซิลี่
ใช่ค่ะเจอกันในเกมใช่แล้ว
นะแล้วคนสุดท้ายนะไม่ต้องกล่าวชื่อแม่งหรอกไอเนี่ย
นี่เฮียนี่ไทยชาโมมี่พ่องเลย
อะไรก็ไม่รู้เจอที่ไหนไม่รู้แม่งมั่ว
โอ้ กะโหลกกะลาเฮียฉีก
มาหรือเปล่าวะ
อยู่ดีแม่งก็แบบเอ้ย
อยู่ดีก็โผล่เข้ามาโอ้แย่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 ชาโมมี่
แย่ ไม่เอาไว้อ่ะไม่กากบาทเอาไม่ออกไม่ต้องเอาเข้ากล่องไม่ต้องเอาเข้ากล่อง
มานี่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  นี่นี่นี่เดี๋ยวเราพับชาโมมี่นะฮะแล้วเดี๋ยวเราจะใส่กล่องให้นะนี่ใส่กล่องให้เรียบร้อยแล้ว
ใส่กล่องพ่อ
อ้าวเหรอ
พี่ใส่กล่องก็
อันนี้ฮะใส่กล่องทุกคนแล้วทุกคนอยู่ในนี้รวมเหรียญ5ที่ฝรั่ง
เรียนห้าออกมาสิ
ที่แขกไม่ได้ดิที่แขกเมื่อกี้ติ๊บเผื่อแขกเขาจะได้ลุ้น
เอาเหรอ
นี่ฮะ มีเหรียญ5ด้วยนี่เหรียญ5เหรียญ 5นี่เหรียญ5เหรียญ5เหรียญ5
ใช่แล้ว แล้ว
โอเค1 รางวัล
อุ้ย หนึ่งตัวนะคะหนึ่งตัวแล้วจะเช็คอ่ะ
ขอแค่ 1 รางวัลเท่านั้น
จะเขย่าว่ะ
ทำหน้า แค่นี้ ใครจะจับ ยิงฉุบ
นี่
เนี่ยแหละเราเกิดมาเพื่อแพ้เธอ
ห้อง
อ๋อเหรอ
นะเรานะ
ตึ๊ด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 ต้องยกสูงๆนะฮะตึ๊ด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 ยกสูงๆไว้ยกสูงๆไว้
ยกเคี้ยอะไรเนี่ยเอายังไง
ตึ๊ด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  ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดผู้โชคดีของเรานะฮะ เคแบงค์นั่นเอง
แค่แพงก็
ไม่ใช่เหรอนี่ฮะผู้โชคดีของเราคือนางฟ้าซาตาน
เย้ พี่โอช่วยหน่อยเย้
เย้
พี่โอ
ตบมือหน่อยดิ
ตบมือหน่อยเย้
เอ๊ ดูร้านโวยวายดีนะเย้เย้ตบด้วยตบด้วยเมื่อกี้ไม่ได้ตบ
โอเคนะคะเป็นผู้หญิงคนเดียวเลยเดี๋ยวเราจะ
เย้ 5 บาทนะฮะเราจะมอบให้นางฟ้าซาตานอ้าว
มาเน่เก็บติ๊บ
ไม่ใช่เหรอ เอเค ไม่ให้5 บาทแต่ให้เสื้อวะสุดยอด เนี่ยนางฟ้าซาตานนะฮะได้โปรดส่งชื่อที่อยู่สำเนาทะเบียนบ้านนะฮะ
แล้วก็
แล้วก็บัตร
เลขที่บัตรเครดิต
ประชาชนนะแล้วก็ที่เลขที่บัตรเครดิต
บัตรเครดิต
CVC นะฮะเอามาให้หมดนะฮะ และเดี๋ยวเราจะส่งมอบไปให้นะฮะได้โปรดเติมเงินในบัตรเครดิตก่อนเอ้ยได้โปรดมีเงินในบัญชีก่อน
ฝากเงินในบัญชีไว้ด้วย
นะฮะ สักประมาณ 20,000 โอ้ย แล้วเดี๋ยวเราจะส่งเสื้อไปให้นะฮะ
ใช่เดี๋ยวยังไงก็รบกวนขอชื่อที่อยู่
นะฮะบ้านที่อยู่ทำเหี้ยอะไร
แล้วก็ เอาสิส่งเสื้อบ้าไปเนี่ยไม่เอาที่อยู่
เอาส่งไปในเมลไง
ห้อง
ไม่ได้เหรอ
นะคะแล้วก็รบกวนขอเบอร์ติดต่อกลับด้วย
ใช่แล้วนะครับ
หมดเวลากิจกรรม แจกเสื้อ
เฮ้ย ไม่สปอยกิจกรรมอะไรของเธอกันนะที่จะให้ฉันไปหาเหวอะไรของเธอ
อ๋อ ก็ The Skinner จะกลับมา stream อีกครั้งหนึ่ง นี่กลับมาพังงาด
ถามกูไหม ถามกูมั้งไหม
<laughs> นะคะ
แน่นอนฮะเซิร์ฟไทยแน่นอนไม่ต้องห่วง
ใช่เซอร์ไพรส์แน่นอนสำหรับทุกคนนะคะ
และใช่แล้วนะฮะอาจจะเป็นแบบ 5v5 แต่ไม่มีตังค์ไม่มีรางวัลอะไรทั้งนั้น
ไม่มีรางวัลอะไม่มีอะไรเลย
อยากเล่นก็มาเล่นไม่อยากเล่นไม่เป็นไร
ถูก
นะฮะ โอเคนะสำหรับพวกที่เหลือในนี้นะฮะพวกที่เหลือในนี้นะฮะเหลือในนี้นะฮะ มึงไม่ได้
<laughs>
<laughs> นี่คนนี้ได้คนเดียว
นางฟ้าซาตานนะคะ
นางวัสตานะฮะได้คนเดียวนะฮะ
สำหรับคนอื่นๆ
ที่เหลือพวกนี้ที่เหลือพวกนี้ที่เหลือพวกนี้มึงไม่ได้นะทิ้งไป นะฮะ
สำหรับคนอื่นที่ไม่ได้รางวัลนะคะเดี๋ยว
ใส่กล่องใส่กล่อง
ยังไง
นี่ฮะ
รามินจะลองดูนะคะว่า XPIP Boost ยังเหลืออยู่ไหมถ้าเหลืออยู่ก็จะแจกให้
กู30 แล้ว
ใน inbox
กู30แล้ว
IP Boost ไง
เอามาทำไมกูตังกูเต็มแล้ว
ซื้อแชมเปี้ยนซื้อเลยก็ได้
ตังเต็มแล้วนะฮะเนี่ยฮะพวกนี้นะที่เนี่ยที่ไม่ได้นะ
นั่นแหละค่ะ
งกจริงๆเลยเนี่ยดูดิโอ้เสียเปลืองกระดาษไหมเนี่ย
มึงเปลืองคลิปมากกว่าที่มึงบ่นเนี่ย
เอาเหรอ โอเคโอเค
สำหรับใครที่ติดตามกิจกรรมครั้งหน้านะคะ
ย้ำอีกทีนึงนะฮะสำหรับคุณนางฟ้าซาตานนะถ้าคุณไม่โทรมาภายใน10 นาทีนี้ไม่ใช่เหรอวะมันอย่างกับทีวีไดเรก อุ้ย อ่ะพอ
สำหรับใครที่ รอ stream นะคะก็ช่วยกันแชร์ความคิดเห็นกันมาเยอะๆนะคะว่าอยากได้กิจกรรมแบบไหนเป็นการแข่งขัน1-1ไหมหรือ
เก็บไปด้วย ใช่แล้วนะฮะ
อาราม5-5อะไรอย่างเงี้ยแต่10-10ของไอชวินมันคงไม่ไหวนะ
10 10มีด้วยเหรอวะ
มาบอกจะเอา10-10
มีด้วยเหรอ10 10ไอ้เหี้ยนี่ก็บ้า
ค่ะยังไงก็ขอบคุณนะคะที่ติดตามกิจกรรมครั้งหน้าจะเป็นอะไรนั้นก็ รออีกนิดนึง
รออีกแล้ว รออย่างเดียว
โอเคบ๊ายบาย
บ๊ายบาย